สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cabal Mobile วันนี้ก็จะมาแนะนำ วิธีการหาเงิน M วันละ 100 M ครับผมในช่วง กิจกรรมตีบวก ก็เราจะใช้วิธีการ วนดันนะครับผม ก่อนอื่นอันดับแรกก็ ซื้อดันมาก่อนเลยครับเอาดันที่เพื่อนๆคิดว่าลงไหวนะครับส่วนผมก็จะเป็น ขอลงเป็น แจเลเวล3ครับผม แจเลเวล3ก็จะลงได้วันละ5ครั้งนะครับผม เสร็จแล้วอีกดันหนึ่งผมก็จะลงเป็นดัน น้ำแข็งครับน้ำแข็งอเวกเพราะว่ามันใช้เวลาเร็วเนาะจบไว ก็วิธีการก็ วาร์ปไปเลยครับเพื่อนๆไปลงดันกุญแจก่อนครับไปเปิดไปก่อน เข้ามาก็เริ่มไป ตีประตูไว้ก่อนเลยครับ นะครับพอตีประตูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เราก็ ใช้วิธีการออกตัวละครนะครับผม ไม่ใช่ว่าออกจากดันนะครับก็คือ restart ก็คือ กลับไปที่หน้าเรียกตัวละครครับผม ก็กดเริ่มเกมไปครับ มันก็จะขึ้นเวลาโชว์ขึ้นมาครับตอนนี้เราเหลือเวลา9นาทีเพื่อจะกลับมา ลงดันกุญแจที่Channel 19นะครับผม เราก็ทำการย้าย Channel ครับผมมีพรีเมียมผมก็จะไปที่Channel 21 ครับย้าย Channel เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเวลา9นาทีครับก็วาร์ปไป ตี ลงดันอเวกต่อครับผมก็ ดูเอาตามเวลาครับเพื่อนๆว่าตัวเรา ทำเวลาได้เร็วมากขนาดไหนก็ขึ้นอยู่ที่ของครับ ก็มีบัฟมีหยวนมีอะไรก็เปิดให้หมดเลยครับเพื่อทำเวลา ตัวผมก็ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่ครับก็ของก็กลางๆ ดันอเวกนี่ก็เป็นดันที่น่าลงครับเพราะว่าหนึ่งคือ ราคาดันไม่แพงครับ500,000แล้วก็จบไวครับแล้วก็สั้น แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นดันที่มีหินธาตุ drop ด้วยครับ เราสามารถเอาหินธาตุไปขายได้อีก ช่วงนี้ถ้าใครขยันฟาร์มก็แนะนำครับผมให้ ใช้วิธีการ วนดันหรือหาดันสั้นๆที่เราลงได้ง่ายๆครับเพราะว่าช่วงนี้หิน ราคาดีมากเลยครับ วันละ 100M ถ้าเพื่อนๆขยันนี่ผมว่า หาได้ไม่ยากครับผม ก็มีลูกน้องก็เปิดช่วยครับเพื่อให้มันจบเร็วๆอันนี้ครับหินธาตุที่เราได้มาเราก็สามารถเอาไปโยนร้านได้เลยครับ ทับออกไปเลยครับผมทำให้เวลาเร็วๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาเล่นใหม่นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ถ้าเพื่อนๆกำลังเร่งสร้างตัวหรือว่าเป็นเพื่อนที่ ไม่ได้มีงบซื้อของอะไรมากมายช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ น่าฟาร์มหาเงินมากเลยครับเพราะว่า ช่วงนี้คือหินราคาดีครับคน มาตีบวกต้องการหินตีบวกเยอะ ราคาหินก็มีราคาครับ โอเคผมก็ใช้เวลาไป2นาที40นะครับก็น่าจะได้อีกรอบหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆคนไหนของแรงก็อาจจะทำเวลาได้เร็วกว่าผมครับผมก็ ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่ตัวก็ เลขแดงก็หลักพันเองครับเพื่อนๆ ดันวิก็เป็นดันที่ลงไม่ยากครับขอให้เพื่อนๆมีของในระดับหนึ่ง ก็กด auto ตีอย่างเดียวเลยครับก็มันจะมีตัว key ครับเราก็ จิ้มที่ตัว quest เนี่ยครับเดี๋ยวมันจะตีให้เองโดยอัตโนมัติ ผมก็ปลดแบต3นะครับเพราะว่ามันช้าครับขอแปลงเป็น แบต2ดีกว่าแล้วก็ ทับออไปเลยครับให้มันไวๆ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนก่อนจะลงดัน Awake ถ้า ตัว mana ไม่ถึง 1,400 นะครับ แนะนำให้ไป ขอ buff ฟรีก่อนนะครับผม เพราะว่ามันจะมีบอสท้ายเนี่ยครับ มันจะลด mana มันจะทำให้เราออก skill ไม่ได้ ก็น่าจะได้แค่2รอบแล้วเพื่อนๆ จริงๆ ก็อยากจะอัดอีกรอบหนึ่งครับ3รอบเวลาน่าจะเหลือแต่ว่า เอาความชัวร์ไว้ก่อนดีกว่าครับ จะได้ไม่ต้องเสียฟรี ก็2นาที29ครับ รอบนี้มาไวหน่อย เสร็จแล้วเราก็ย้ายกลับไปที่ channel เดิมครับ channel 19 ไปดูว่าเวลาเหลือเท่าไหร่ ก็เหลือ3นาทีครับเพื่อนๆ จริงๆถ้าจะลงก็ เสี่ยงครับย้ายกลับไปครับ แล้วก็วาร์ปกลับมาที่เดิมครับผม เสร็จแล้วก็เข้าไปที่กุญแจที่เรา ไปไว้เมื่อกี้ครับ ผมน่าจะออกผิดฝั่งครับเพื่อนๆ โอเค เราเข้ามาบอสก็จะเกิดพอดีครับ เพราะว่า มันจะใช้เวลา ดันแจนะครับ จะใช้เวลาบอสเกิดประมาณ 9 นาทีครับผม บอสมันก็จะเป็นถ้าเลเวล3นะครับ บอสน่าจะเป็นตัว ผม น่าจะเป็นตัวบินบินหรือเปล่าครับ ผมไม่แน่ใจก็ ตีไปก่อนครับ ให้มันบางๆลงหน่อยตอนนี้ผมก็มองไม่เห็นเหมือนกัน หลักสำคัญคือการวนดันนะครับเพื่อนๆ ก็คือ เราต้องจำ channel ที่เราลง channel แรกให้ได้ครับ แล้วก็เวลาถ้าจะลง อีกดันหนึ่งนะครับ เราจะกดออกดันนะครับผม ให้กดเป็นการเนี่ยครับ restart ก็คือ เปลี่ยนกลับไปที่หน้าเรียกตัวละครนะครับผม แล้วก็ย้าย channel เป็น channel อื่น แรกๆผมก็งงเหมือนกันครับว่าเอ๊ะทำไมผมเข้าดันมาแล้วก็ มันเข้าอีกรอบไม่ได้เพราะว่าผมดันลงเป็น channel เดียวกัน แล้วก็ดัน แจตัวนี้ครับมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ ถ้าเราเกมหลุดนะครับดันมันจะจบไปเลยครับมันจะทำให้เรา เสียดันไปฟรีๆเลยเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ เป็นสิ่งที่นอกเหนือเนาะ นะครับ นี่ผมมองหาบอสไม่เจอครับเพื่อนๆไม่รู้ตัวไหนอ๋อตัวนี้ครับผม ถ้าตีบอสตายปุ๊บเดี๋ยวกล่องมันก็จะตกครับ ก็โอเคครับบอสตายเรียบร้อย โอเค เนี่ยครับเราก็จะได้หินมา เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้กดไอตัวดันนั้นทิ้งครับว่าแต่รอบหนึ่งน่าจะได้อยู่ประมาณ 5-6 เมตรนะครับ ทั้งหินขาวหินอะไร ซึ่งก็นับรวมเวลาไปทั้งหมดก็ดันแจ9นาทีแต่ว่า9นาทีนั้นเราสามารถไปลง ดันที่เราวนได้ครับอย่างดันลาวาเอ็กผมก็ลงได้2รอบ ก็จะทำให้รอบหนึ่งในการใช้เวลาประมาณ 10 นาทีครับ10 นาทีเราสามารถลงได้ทั้งหมด3ดันก็ทำให้เราสามารถ หาหินได้เยอะมากเลยครับเนี่ยผมก็มีหินเยอะมากเลยตอนนี้ยังไม่ได้ไป รวมครับผม ก็ช่วงนี้ก็ อย่างที่แนะนำครับเพื่อนๆเป็นช่วงที่มีกิจกรรม ตีบวก ทำให้หินราคาดีมากเลยครับเดี๋ยวผมเปิดตลาดกลางให้ดูว่าตอนนี้หินขาวราคาเท่าไหร่ โอ้หินขาวราคา 1M ครับเพื่อนๆ ราคาขึ้นมาเยอะมากเลยครับเพราะว่าช่วงนี้คนตีบวกเยอะเนาะ ส่วนหินแดงก็ราคาก็ ไม่ได้แรงมากเท่าไหร่แต่ก็ยังโอเคครับเพื่อนๆ คือวันหนึ่งวันหนึ่งถ้าเพื่อนๆขยันเนี่ยครับ สามารถหาได้เลยครับวันละ 100M แน่นอน ก็โอเคครับถ้าเพื่อนๆคนไหน ชอบหรือถูกใจยังไงก็อย่าลืมกด ติดตามกด ถูกใจไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผม ก็โอเควันนี้ก็มาแนะนำเพื่อนๆแค่นี้ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไปด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนครับ ก่อนไปทำงานก็ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาเล่นครับผมเราก็สามารถ auto ได้ครับผมผมก็จะ auto ดันงูไว้นะครับผม ดันงูก็ลงได้ประมาณ ถ้าเป็นดัน hard ก็ลงได้วันละ30ครับผมก็จะลง hard ทิ้งไว้ครับผมระหว่างทำงานตอนนี้ผมลงไป15ครั้งแล้ว ก็เปิด auto ไปตีไปครับเพื่อนๆ ก็ระหว่างนั้นเราก็ไปทำงานได้ครับ เนี่ยครับ เราก็ยังสามารถ ก็คือพูดง่ายๆว่าทำงานไปด้วยแล้วก็ สามารถให้มัน ตี auto แล้วก็ หาหินหาอะไรไปด้วยไปในตัว แต่ว่าของก็ต้อง ระดับหนึ่งครับเพื่อน แล้วก็เลเวลก็สำคัญครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ